ผักบ่แน่
ลัง ข่าวร้ายบ่ลังเมียมึงมาย่างมาแลดๆมาบอกเลิกละพ้น มาบอกเลิกกับบักลางเลยสิคบกับไผต่อเนาะ
ใช่ จะก็เห็นแล้ว
อ้าวคือบ่เห็นจักเถื่อบัดนี้บังบังแท่งน้ำสู ล่าง ล่าง เว้านำอดีตเมียแน่
อดีตเมียบ่เด่น
เจ้ามาหยังถามว่า
จะมายัง
อาจจะมาจ่ายมาม่า
โอ้ยบ่ใจแล้ว
ป้าจ่ายเรียบร้อย อย่ามาสตอ
เย็นแล้วป่าใจ กี่ว่าสิเส้นแล้ว
อย่าขึ้นมาหาบ่าวล่างกะว่าโลด นางบ่ได้หันมาเว้านำข่อยเด้อ
มึงมาให้เอา
หยังเกาะ
เอา ยิ่งไปบัดนี้
ฮะ
ยังเหลือร้อยเช้าคนเนาะ
อะหยัง
เงิน เอาเงินมาให้
เออเงินมึงนะ ก็เลยเสียมาใหายมึง
จะมาหานักจ่ายมาม่าเส้นมาม่า จับนี้ โทษไปหาไปเส้นมาม่าครบเจ็ดห่อเด้อ
โอ๊ยอันเงินมันเองบ่สิมาจ่ายนะก็ได้ว่าเงินอัน ก็ได้ว่าเงินเจ้าอีแม่
เงินตัวคุณป้าเอาให้แหละเอาไว้
เออ
แต่เรื่องตุ๊กตาหาแต่มันยังเหลือร้อย
ให้ตุ๊ก
อย่าสตอเอาจริงๆเอาตรงๆสิเหตุหยังนี่ บ่ ลงมาหยังเกาะ
จ่ายมาม่า
บ่แมนเว้าใหม่
ว่าไปแล้วเขาก็โทษไปเขาเขาเช็ดมาม่าเจ็ดแปดห่อเด้อล่ะมาจ่าย
เอาใส่ว่าเลิกกันกับผัว
เลิกแล้วทะเลาะกันอยากให้ป้าเขาเลยก็เถิดป้า
มันสมควรบ่แล
เรื่องที่หาเมียใหม่อะมัน
ไปไปไป
ใจมันบอก
หัวกะหาเลยเนาะ สิบอกข่าวเจ้าเด้อคุณป้าบ่ได้พอใจเจ้าเด้อสิบอกเด้อเจ้าเหตุนั่นนี่เด้อ ผัดสิมาโทษลูกว่าลูกให้ปลาว่าก็สมควร
ป้าจะไม่หาเมียใหม่มันเสียมันป้า
ให้มันปลาแหละเขาบ่มาสนใจมัน
อยากให้ป้า
กูสิตะโกนให้ยังวะ
เอ้า
ปลาโอ้ยกูมันใส่เลยกูลงไปก่อนมันใส่อีแม่เด้ กูมันใส่อีแม่ แม่แห้ง เบิ่งเบิ่งหน้าคนแท้นี่ว่าปีนหน้าปีนหลัง มาพี่หลัง มายืนว่ากันอยู่พี่
เอาไปเท่านี้เราก็จะได้อย่าง อย่าพลาดจีโน่ อย่าพลาด ทำกำลังมายืนว่ากับอันอดีตเมียมันก่อน มาพี่ล่าง
ไปบอกกับอดีตเมียจะไป
เอออ้วนเอาไปเออจับอ้วนไว้ ล่างมายืนอยู่พี่อยู่แป้นพี่
ล่าสุด
ล่าสุดลงมาบอกเลิกผัวอยู่กลางสวน
บ่เห็นว่าเลิกว่ะ
ฮะ
มาจ่ายมาม่า
ฮะ
บ่ บ่เลิกเลยนะ
บ่เลิก
ลูกว่าทะเลาะกับป้าทะเลาะกับป้าที่หาเมียใหม่เมียใหม่ละบัวละบัดภาษีก็ดีละแม่ละบัวละบัดภาษีบ่หลอนละกับแม่ก็ เลิกก็เลิกกับแม่ว่ะ ลูกของว่า
และลูกนะมีสิทธิ์บอกแม่บ่
นั่นแต่ว่าแม่
และแม่น่ะถือสาอันถืออันอันถือสาคำเว้าลูก
บ่แม่นถือ
แม่น
เป็นยังสิบ่ถือ
ทะเลาะกันหลายเทื่อแล้ว
อย่าสุมาสตอ
ลูกว่าหลายเทื่อแล้วสุนัขก็ว่าเลิกใช่
อืม
แม่ก็ว่าเออเลิกเลิก
โอ้ยแม่น่ะสมควรเบิ่งมันแน่
ว่านี่พัน
แม่นั่นขีดเบิ่งแน่เวลาแม่ให้นะมันนั่นอยากได้มันนั่น
อืมกับบ่ว่า
เบิดมือเบิดเว้นบ่มาใกล้มันจังมันเฮ็ดแนวใดอยู่จังมันกินหยังอยู่หยัง
กินหยังบ่ได้ผัวโทรไปว่ามาม่าได้
อย่าสู้ว้าวย่านลูกให้บ่กล้าลงมายามกลางเว้นนั่น
ก็เป็นอันชาจอยท้องแน่
อืม
จ่อช่องจ่อสามขยะผัดไปเบิ่งไม่เข้าใจผัดเข้าประตูคอก
มันนอกประเด็นอีแม่จะไปลงประเด็น อันนี้บักลังมันบ่ได้เกี่ยวกับคนอื่น
เออกับคนอื่นเนี่ยกับ
คนอื่นอีก
น่ะเจ้าบ่ต้องเอาคนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับบักลัง
อืมแม่น
เรื่องเจ้ากับบักลังสองคน เจ้าบ่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นเข้ามา
แต่มีลูกน่ะคือว่าอยากให้ป้าจะได้ชื่อนะครับ
อยากให้ป้า ย้อนแม่บ่ใส่ใจมัน
เมียใหม่น่ะคือสิเบิ่งฮอดก่อน
เบิ่งบ่เบิ่งกะสร้าง
ตัวละคือว่าเบิ่งบ่รอดก่อน
เบิ่งบ่เบิ่งกะสร้าง
อืม
บ่คืออันตอนนั้นเขาไม่ประมาณเนาะ
อืมกินหยังกะป้อน
ทำไมประมาณมันก็หอม
กินหยังกะป้อนบ่ลัง
แม่น
อืม
กับป้อนป้อนจนอยากเอาทางเก่า
อืมคุ้มให้กินอีกต่างหาก
แม่น
บ่กินกะหาย
แม่น
อีแม่น่ะบ่ได้ยอมบ่ได้ลงรอย บ่ได้คิดว่าตัวเองน่ะเฮ็ดหยังอยู่บ่ได้ฮู้
บ่ผิดเพิ่นก็บ่ยอม
เออฮู้อยู่ว่าตัวผิดอยู่เต็มอก
จักสิผิดแนวใด
คุณป้าน่ะมันใส่อีแม่น่ะพ่อแห้งแล้วตอนนี้นั่นคุณป้านั่น สิบอกซะ
แม่ก็บ่ได้ว่าได้เพิ่นเนาะ
เออ
ยายเราสิไล่เจ้านี้อยู่
อืมไล่นี้ก็นี่
นานปัญหากะว่าอีกยังบ่ได้ยอม
สิไล่นี้กัน
โธ่บ่ได้ยอมหลังเอ้ยกูมั่นใส่ตัวนี้แหละ บ่ได้ลงรอย บ่ได้คืดอันที่จริงน่ะอื้อเบิ่งผู้ให้แม่แหน่เมื่อวานนี่ก็แล้วบ่ต้องมาว่าประสดลูก
ยังว่าประสบ
แห่งกะประสด
สิหาเมียใหม่ให้
หา ลูกว่าจะเถื่อแล้วแบบนี้นะ
แล้วลูกว่าอยากหาแล้วก็หา
ลูกว่าจะเถื่อแล้ว
สิดีกว่าแม่ซะดอก เมียใหม่
แล้วลูกเว้าจักเทื่อ
อืม
ลูกเว้าหลายเทื่อแล้ว
บัดนี้ก็เลยว่า
บัดนี้อีแม่มาใส่ใจเดี๋ยวนี้นะ
ตัวเอง
คำเว้าคำจาซูนบ่ได้
บ่แม่นสูตรบ่ได้
เป็นหยังสิซูนบ่ได้
มันมี
บ่จักซ้ำว่าเขาเว้าเล่นเว้าหัวจักเว้าอีสัง
เออ
เพิ่นน่ะไปใส่ใจแล้วขึ้นวื้อวื้อแห่งประสดเจ้า
โอ้ยขอโทษ
สิมาประสดอีสัง
เออกับป้ากับป้า
เขาเว้าเล่นเว้าหัวสิปาหยังเจ้าปาได้ติ
ก็บ่ว่าหยังก็ว่าแล้ว
แทนที่อื้อเบิ่งให้แม่หน่อยลูกเอ้ยแม่บ่ว่างเบิ่งให้แม่แหน่หน่อยได้แม่ก็หาคือเก่าผัวแม่นั่น
ผัวก็ว่า
แม่สิลงไปหามันอยู่เบิ่งให้แม่แน่
กินเด้อเออเอา
เบิ่งท่าแม่แน่เว้าแนวนี้อีแม่ก็จบอีแม่สิมาประสดลูกเฮ็ดสั่ง
ก็แม่บ่ได้ว่าผัวก็ว่าสิกินมาม่าสองห่อแล้วก็
อันนี้ประสดประสั้นแห่งก็ว่าประสดจักอีสั่ง
เพิ่นย้านบางสิ่งบางอย่างหั้นนะในเฮือน
อืม
ไม่นะบางสิ่งบางอย่างเขาก็สิย้านนะ
เป็นหยังสิบ่ย้าน หาอ้างแต่เรื่องอื่นมาอ้าง
อุ้ยยันลูกคุณสิบอกกันไปเบิ่งคะแนนไปแจกคะแนนจะเป็นผู้ใหญ่ยันเป็น
โอ้ยจอบกับส่วนจอบล่าง มันคนละประเด็น มันคนละเรื่องกับมึง
ซื้อเลขคือ ก็ไม่ซื้อเลขก็ยันบ่ผิด
<laughs> ของเจ้าย่านเนี่ยคนในเฮือนจ้ะ
อืม
เขาเดาออกนะ
มันบ่ได้เกี่ยวกับคนในเฮือนที่กูว่าไปทางเบิดทางมวลน่ะมันบ่ได้เกี่ยวกับคนในเฮือน กูน่ะอยากให้อันเล่ามาคือมาถ่ายคลิปกับมึงเข้าใจแล้วกูนั่นเออ เล่าแห่งกับมาประสดกูมันแม่นอยู่บ่
แม่น
หืม
ยากเวียกก็บอกว่า
มันถูกอยู่
มึงผัวให้แม่ในเด้อก็บอกว่า
สิว่าอ่อนๆนวลๆคือเก่าบ่มี
พ่อแม่
ไปแห่งก็มาขึ้นใส่กูไปแห่งก็มาประสดกูมันแม่นอยู่บ่เลย
บ่แม่นขึ้นก็ว่าว่าเออเขาอยาก
โอ้ย
กับป้าอยาก
ไปยังสิบ่ขึ้น
ว่าสิตะวันเนาะ
แล้วยังมานำอีกข้อความหันส่งมาหามันน่ะแอบให้แปะอืมแอบให้แปะ
แต่เราเว้าลิ้นเว้าหัว
โอ้ย จักอีหยัง
เขาก็เพิ่นก็เพิ่นแล้วก็ว่าเจ้าก็ลงมาบ่เออ
น่ะ
เอาน่ะว่าบ่ให้ข่อยลงไปได้แล้วสิหาเมียใหม่ให้เจ้าแล้วก็ว่าสิตะวัน
อืม
เขาปฏิเสธเพิ่นก็ว่าเขาก็ว่า
กล้อง
บ่ได้ลงรอย
ถ้าตอบแต่เช้าๆผมก็บ่ตอบโทรไปแชทไปเบิ่งในอ้าวบ่เห็นแชทมาแชทบักยาวๆนึง
เราบ่อยากเห็นกระสางแล้วนะหลังเอ้ย
แล้วที่ก็ตอบว่า
อืมเห็นมันสมใจเรา เห็นมันสมใจเราโลด
อันนี้เถียงน่ะ
ผมยังบ่ทันตอบ
ปานนั้นว่าผัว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 เต็มปากเต็มคำ
ผมยังบ่ทันตอบได้ตอนนั้นเฮาว่า
หากบ่ได้สนใจกับผัว
ไปเซ็นมาม่าน่ะ ผมยังบ่ทันตอบเฮาซะเฮาอยู่คอแห้งหอนเชื่อ
บ่ตอบได้เขาว่าเอาโลดเขาบ่ตอบเลย
บ่นะเฮาจบกิน
เขาว่าเอาโลดอยากได้สองห่อก็เอาไปแล้วเขาจะลงไปให้เขาว่าบ่ตอบ
กินแล้วผมจังได้
ว่าเขาตอนเจ้าอันตอบแบบไปเขา
แผ่นสังกะสีนั่นอย่าไปเอาขึ้นรถได้ เอาไว้นี่ก่อนนี่
ว่าไว้นี่ ไว้นี่
นี่นี่กองมันก่อนเดี๋ยวถึงสิคิดจะเอาไปใส่
มาเสียไปให้ไว้คอกแบ่เออคอกอยู่เถียงพุ่นแหล้ว
แล้ว
เดี๋ยวคิดซะก่อน
พ่อทำมีบ่
ซุมเจ้าสิว่าได้ได้สนะพี่น้อง ฮะ ลาวกับพอลาว
ผู้ใหญ่สอน คุยใหญ่ ผู้ใหญ่สอน
ป้ากับป้า
น่ะ
ฮะเห็นบอกคำเว้าเพิ่นนะป้ากับป้า เว้าคือเพิ่นบ่ได้แคร์อีสังเลยนี่
ว่าเขาไปให้ใครก่อน
อยากได้อะนะสิห้องสิหายแล้วก็ต้องอีกนะ
ตาซัง
นอนหลังเนาะ นอนห้องนอนไหหลัง
มันอยากได้มันน่ะเนาะแล้วบางกูบอกให้ป้าป้าแม่ป้าแม่ถิ่มมันแม่บ่แม่ขาดบ่ได้ โอ้แม่ตายโลดก็แม่บ่ได้มันนี่ ของเหตุบอกคือ
จะว่างว่าจะจะได้ลงมา
เดี๋ยวนี้อืม
อืมตั้งใจจะเอาเงินมาคืน
บ่แล้วบ่แม่นมาคืน
สงสัยอัน <coughs> สงสัยมีผู้บ่าวบ่จักจะบ่ได้ลงมา
ก็มีอย่างแหละ
น่า
<laughs>
นะ
เป็นยังสิบ่มี
อะไรขูดหน้าจอเขาวะ
คนมีผู้บ่าวแต่มันจะอยู่ได้
ว่า
น่า
ยังขูดหน้าจอเขาลายไปเลย
พอเขามาจะได้อะไรก็กินเขาเอาลงเงินไปใส่มาแก
คันว่าลายสิไปแหละ
เอามาอันนั้นนะ ไปเกาะมาไหว้นี่ก่อน จะจะไปไหว้ไสดี ขึ้นปังก่อน
เอายังมาเบิด
เอาขึ้นไปไหว้เทียงติ
เงินมา
เอาไปไหว้เทียงซะนะ
เงิน
เมื่อแล้วแหละ
อ้วน
บ่เห็นบ่ สิสิเฮ็ดเวียก
แก่ไปใส่
เมื่อรถเมื่อรถไปไปไป
ให้แล้วเมื่อทบทวนบ่สู้ให้เราไปโลด
ไปไปเมื่อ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 
เขาสิมาเถียงกับกูเสียเวลาซื้อเอาไปอันนี้นะสังกะสีนะไปไว้เถียงผู้
เอาใส่รถขึ้นไปจอดไว้นั่นน่ะ
คันเราบ่ฮู้จักเว้าเล่นเว้าหัวเว้าหยอกเว้าใหญ่กันแล้วก็ให้เราคิดไปโลด เป็นตาซังซ้ำ อีจ่อยสอง เบิ่งเอาโลดแหละ
พูดพูดพูดเลี้ยงพูดเลี้ยงพูดเลี้ยงพูด
เอาขับรถไถไปเลย
อืม
อ่ะยังบ่ได้เบิดเลย
บ่ได้เบิดหยัง
เบิดเลยดิ
หูทั้งหู
เบิดแล้ว
เออความเป็นประโยชน์เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยังสองอัน
มันประโยชน์นะเบิ่ง
ตั้งกับสิคิดแล้วบาดนี้ ให้ฮู้จักคิดแหน่
เบิ่งเบิ่งไอ้นั่นเบิ่งเบิ่งลิงลูกสมิงลิงกังลูกสมุนลิงกัง
จักแม่นหยัง
บ่เป็นหยุดเป็นนี้
ยังสองอันมาจังเอาไปไว้ก็ได้เตียง เออ
เอาเสื้อบ้านก่อนเด้อไอ้ล่างเด้อเสื้อมันตกอยู่หัวได้
เฮ้มาไว้นะพี่ ทั้งครัวพี่ นางกับพ่อนางพี่น้อง เธอสิว่าได้ลักษณะ นางบ่ได้ลง นางบ่ได้ขืดสวาอยู่น้ำเฮามาเท่าใดปี หูขี่หูใสกันเบิด หูทุกเรื่อง แล้วสิมาประสดประสัน ป้าหรือหลัง ป้าให้มันแล้ว มันจะสมใจเขา ลูกเราแห่งกับบ่มากอยู่ สอยังวะ ขึ้นไปจับเด้อฮะจิโน่
เสื้อมันเอา
ยันเล็กมันอัน จื้ออยู่ที่เอาไปลงบ่อนเก่าไว้ในห่มค้ามหัน ในเฮือนไอเลิศนะ เออ ก็สิเอาแบบปอกถ่อไปส่งไอเลินพี่น้องป้องปลายปะทะเดือดกับยายสอน
เอาเอามาเอามานะกะที
ไปตาซังเพื่อนนั่นกระเทียงเขาอย่างแง่นอย่างแง่นอย่างแง่น หืนส่ำกู
เฮ้ยเฮ้ยรถไหน เออ หาเสื้อมามา
มานยาง บ่สิมานยาง เอ็มร้อยแพ้นานา
ไม่ได้ เรียบร้อยเฮานี่
มึงเสียไปสาย
เอาไปอีแม่แล้วบอก
พากันสิ
อยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้านนี้
เออ
ซ้ำนี่แหละพี่น้องให้นางไปทบทวนซะ จะว่านางสิบ่มาอีกไปจังหลัง
แม่
ถ้านางบ่มาเดี๋ยวมึงเสียเดี๋ยวได้
บ้าก็อยู่นี่แหละ
นางมีความสุขนางว่านางได้คุยกับผู้ชายนางว่านางมีผู้บ่าว
แม่
เออ
แล้วบ่อยากสนใจยิ้มเปิด
อืม นั่นแล้วเรามีผู้บ่าวแล้ว มีผู้บ่าวมาบอกอัน <coughs> พี่น้องเบิ่งให้จบคลิปเด้อ มีผู้บ่าวทางอันทางไทยมาบอกนางว่า สิขับรถมาหลับนางอยู่มุกดาหารรถเบนซ์ก็มีรถตู้ก็มี เออเขาเลยสิมาหลับนางว่าซั่น เขาสิเอานางไปเลี้ยงว่าซั่นนางว่า อืม เขาสิหลับเลี้ยงนางนางว่าเด จังหวะแนวนี้บ่จักนางจังกล้าเถียงเฮาบ่จัก โอ้ ยันจังซี่อยู่ เสื้อผ้าไผนี่
เดี๋ยวปะ จะ
มันสิเอาไปไส ฮะ เอาเมือเฮ็ดหยัง โอ้ย
เอาน้ำไป
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปพี่น้องสิเป็นแนวใด อันนี้บ่ได้แม่นคอนเทนต์เด้อสิบอกเด้อ
แม่น
เรื่องจริงล้วนๆ ก็ของเฮ็ดบ่คือ แต่ก็สร้างกว่า